มีสักที่ไหมที่คุณอยากพาคนที่คุณรักไป นึกไม่ออกผมแนะนำเลย ที่นี่ โตเกียวทาวเวอร์ ใครไปประเทศญี่ปุ่นที่เมืองโตเกียวนะครับ ก็จะเห็นหอคอยสีขาวสลับแดงตั้งตระหง่านอยู่กลางเมือง และไม่ว่าจะกลางวันกลางคืนก็สามารถมองเห็นได้เด่นสะดุดตาทีเดียว ไอหอคอยแดงๆโตเกียวทาวเวอร์อันนี้นะครับ ก็เคยได้ขึ้นชื่อว่าเป็นหอคอยที่สูงที่สุดในโตเกียวมาช่วงหนึ่งเลย จนหอคอยสีขาวๆอีกอันหนึ่งข้างวัดอาซากุสะนะครับโตเกียวสกายทรีขึ้นมาครอบครองตำแหน่งนั้นไป แต่ยังไงความเห็นส่วนตัวของผมคิดว่าโตเกียวทาวเวอร์ก็น่าขึ้นกว่าอยู่ดีด้วยรูปร่างหน้าตาที่เหมือนหอไอเฟล และเมื่อได้มองเห็นไม่ว่าจะกลางวันกลางคืนนะครับ ผมว่ามันเซ็กซี่มากเลย มันเหมาะสำหรับที่จะชวนใครสักคนขึ้นไปชมวิว ที่สุดแสนจะโรแมนติกในยามเย็นบนหอคอยนี้ เดินเข้ามาซ้ายมือเราจะเจอกับ Information นะครับ ตรงนี้จะบอกเลยว่าชั้นไหนมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ เดินเข้ามาอ่านได้เลย การขึ้นไปในแต่ละชั้นก็ราคาไม่เท่ากันนะ เมื่อคุณดูที่ป้ายนี้นะ คุณจะเห็นราคาของแต่ละชั้นได้ชัดเจนเลย ตรงนี้จะเป็นบอกว่าชั้น 4 ชั้น 3 ชั้น 2F มีอะไรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชั้น 1 นะครับ ชั้นที่เรายืนอยู่นะครับ ล็อบบี้ มุมถัดมาขายของ souvenir นะครับ หากคุณไม่ได้ขึ้นไปชมวิวด้านบน คุณก็สามารถเดินเข้าไปซื้อของที่ระลึกได้เลย จะมีลูฟี่นั่งต้อนรับคุณอยู่นะ แต่ถ้าคุณซื้อตั๋วขึ้นไปชมวิวด้านบน ก็ไม่ต้องเข้าไปในโซนนี้นะ และทางออกจะบังคับคุณลงมาที่โซนนี้เอง และใกล้ๆกันนั้นก็เป็นคาเฟ่ and restaurant ซึ่งมีเมนูอาหารคาวหวานน่ารักน่ารักให้ทุกคนได้ชิมกัน นี่บรรยากาศหน้าร้านนะครับ มีตัวแมสคอตการ์ตูนจากวันพีซพร้อมเสิร์ฟอาหารอยู่หน้าร้านแล้ว ลูฟี่นายหิวไหมอาหารพร้อมเสิร์ฟแล้วนะ อันนี้ก็เป็นหน้าตาเมนูอาหารนะครับ ใครอินกับวันพีซนี่น่าจะชอบน่าดูเลย ต่อไปเราก็จะเดินไปซื้อตั๋วนะครับ ทางด้านขวามือ แล้วก็เดินตรงไปที่ทางเข้าได้เลย ปกติแล้วจะมีคนต่อคิวเยอะมาก ตอนนี้เรามาในช่วงโควิดนะครับ เลยเงียบเหงาอย่างนี้ อันนี้ก็เป็นโตเกียวทาวเวอร์ประดับเพชร ไม่แน่ใจว่าจากชวารอฟสกี้หรือเปล่า แต่สวยงามมากเลย ประดับเพชรเป็นรูปหัวใจสลับลายกันไปสีชมพูและขาวนะครับ luxury มากเลย เดินตามทางไปกันต่อเพื่อขึ้นลิฟต์ไปชั้น main deck นะครับ ในลิฟต์ก็ไม่ได้มีอะไรตื่นเต้นเหมือนกับ tower ใหม่ๆนะ ขึ้นมาถึงชั้น main deck แล้วจะเป็นห้องกระจกติดแอร์ เราสามารถเดินชมวิวได้ 360 องศาเลยนะ เดินไปรอบๆเรื่อยๆ อันนี้แนะนำให้ขึ้นมาตอนเย็นนะครับ จะได้ชมพระอาทิตย์ตกด้วย แต่ต้องเช็คสภาพอากาศดีๆนะ เรามาในช่วงหน้าหนาว และขึ้นมาประมาณ 6 โมง พระอาทิตย์ตกประมาณ 1 ทุ่ม เราก็ได้เห็นการเปิดปิดไฟของกรุงโตเกียวทั้งหมด และพระอาทิตย์ตกในยามเดียวกัน จะมีการเปลี่ยนแปลงของเมืองโตเกียวให้เราได้รับชมในช่วงเวลาก่อนพระอาทิตย์ตกนะครับ ในมุมนี้ก็จะเป็น5แยกนะ ตอนกลางคืนจะถ่ายรูปสวยเลยทีเดียว เพราะมีไฟจากรถที่จอดติดหรือเคลื่อนไหวอยู่ เป็นมุมโปรดของคนเล่นกล้องเลยทีเดียว จากมุมนี้ก็จะเห็นพระอาทิตย์ที่กำลังค่อยๆตกลงไปนะครับ ท้องฟ้าจะเป็นสีส้มอ่อนๆ สวยงามมากเลย จากมุมสูงนี้ก็จะเห็น activity ของคนโตเกียว อันนี้ก็เป็นสนามบอลนะครับ เตะบอลกันอย่างมันเลย ตรงนี้ก็เป็นของที่ระลึก รูปร่างแปลกตาลักษณะต่างๆ ที่ให้เราได้นึกถึงโตเกียวทาวเวอร์กันนะ เดินวนไปวนมาแป๊บเดียวพระอาทิตย์ตกซะละ ก็จะได้อีก mood and tone ที่คนชอบถ่ายรูปต้องชอบแน่ๆเลย การเปิดไฟอย่างเต็มอัตราของโตเกียว มันทำให้การถ่ายรูปพิเศษไปมากกว่าเดิมเป็นร้อยเท่าพันเท่าเลยทีเดียว คุณดูความโรแมนติกนี้ดิ จะให้ผมไม่รักโตเกียวทาวเวอร์ได้อย่างไร มาดูจากมุมด้านล่างบ้างนะ บอกเลยสวยโคตรคลาสสิกเป็นที่สุด และในช่วงเทศกาลอย่างเช่นปีใหม่ หรือเทศกาลไหนๆก็ตามนะครับ มันจะมีไฟเป็น LED ขึ้นมาตรงกลาง ถ้าเทียบแล้วก็อยู่ตรงห้องกระจกที่เราขึ้นไปมองวิวเมื่อกี้ครับ และคนด้านล่างสามารถเซลฟี่คู่กับโตเกียวทาวเวอร์ในรูปแบบของไฟ LED ต่างๆ เปลี่ยนลายไปเรื่อยๆนะครับ สวยงามมากเลยทีเดียว เป็นตึกที่มองทั้งภายในและภายนอกโคตรจะโรแมนติกเลย ใครอยากขึ้นไม่ต้องคิดนานเลยนะครับ ตัดสินใจไปเลย ฝากกด Subscribe ติดตามด้วยนะครับ ไว้เราจะพาไปเที่ยวกันอีกบ่อยๆ